เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผม vatanabe กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่องกรงกังสดาลโดยคุณนักเขียน somethingblue ตอนที่สามนะครับถ้าใครสนใจ E -Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับทักไปสอบถามคุณนักเขียนได้เลยนะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอนที่สาม ไม่มีอะไรเหมือนเดิม นับตั้งแต่วินาทีที่ก้าวขึ้นรถ ที่ปกนั่งเงียบกุมมือคนที่พาตัวมาด้วยไว้หลวมๆจนกังสดาลทำตัวไม่ถูกไม่รู้ว่าควรเริ่มต้นอะไรที่ตรงไหน เขาเลยทำได้เพียงแอบมองผู้ชายที่เคยใช้ชีวิตร่วมกันมาก่อน พลางนั่งคิดว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาจะเป็นยังไงต่อจากนี้ไป และเมื่อเขาเผลอมองหน้าที่ปกนานเกินไปอีกฝ่ายจะหันมายิ้มให้เหมือนกลั้นขำกับท่าทางที่เห็นจนแก้มทั้งสองข้างของก้างร้อนวูบวาบ เขาคิดว่าหลังจากการจากลาครั้งก่อนคงไม่มีโอกาสอีกแล้วที่ชีวิตจะวนเวียนได้กลับมาพบกันอีกครั้ง ถึงก้างจะห่วงสถานการณ์ของภวัตไม่น้อยแต่พอคนที่ยื่นมือมาช่วยคือที่ปก เขาก็เบาใจขึ้นมาก รถยนต์สัญชาติยุโรปจอดเทียบหน้าตึกระฟ้าที่เป็นคอนโดมิเนียมหรูกลางเมือง ราคาห้องต่างจากคอนโดหลังเก่าหลายเท่าตัวจะแปลกอะไรในเมื่อวินาทีนี้ ที่ปกเป็นนักธุรกิจแนวหน้า เขาสามารถขยายตลาดไปยังญี่ปุ่นและเกาหลีจนเอาบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์สำเร็จ อย่าว่าแต่คอนโดหรูเลย จะซื้อเพนท์เฮาส์สักสิบแห่งคนนักแข่งยังไม่ร่วง สี่ปีที่เหมือนเป็นคนแปลกหน้าที่ปกก้าวไปไกลจนกังสดาลกลายเป็นคนที่ไม่คู่ควรซะเอง คุณชอบห้องนี้ไหม อดีตคนรักถามตอนเปิดประตูเพนท์เฮาส์ให้กังสดาลก้าวเข้าไป กังสดาลได้แต่ตอบรับในลำคอเบาๆพลางมองไปรอบๆทุกอย่างถูกจัดเป็นระเบียบแต่กลับดูไม่มีชีวิตชีวาเหมือนห้องเก่า ปกอยู่นี่คนเดียวเหรอ อืม ยกกระเป๋าคุณก้าวไปไว้ในห้องนั้นแล้วกลับไปได้เลย ที่ปกตอบก็จะหันไปสั่งผู้ติดตามจากนั้นก็พากังสดาลเดินไปดูทั่วห้อง เมื่อรสนิยมของที่ปกจะต่างจากเดิมเล็กน้อย หรืออาจจะเพราะไม่มีกังสดาลในชีวิตแล้วห้องนี้ถึงได้ไม่มีงานศิลปะประเภทรูปวาดเลย กังสดาลเห็นแต่ประติมากรรมรูปทรงเรขาคณิตสไตล์มินิมอลตั้งอยู่ตามมุมต่างๆส่วนใหญ่ผมอยู่ที่ทำงาน ที่นี่ใช้นอนเฉยๆ กังเข้าใจ ไม่อย่างนั้นปกคงไม่ก้าวหน้าเร็วขนาดนี้ เป็นไง ชอบหรือเปล่า ที่ปกเปิดประตูห้องน้ำที่ตกแต่งด้วยหินแกรนิตให้เขาดู มีอ่างใหญ่ๆที่คุณเคยอยากได้ด้วย เขากระซิบเบาๆที่ข้างหูทำเอาคนฟังร้อนไปทางหน้า มันใช่เวลาพูดเรื่องนี้หรือไง กังสดาลได้แต่คิดแต่ไม่กล้าหยอกล้อเหมือนที่เคยทำตอนคบกันแม้จะใจเต้นรัวกับคำพูดของที่ปกแต่เขาไม่กล้าคาดหวังว่าทุกอย่างจะกลับไปเป็นเหมือนเมื่อก่อน ทั้งยังไม่เข้าใจเจตนาจริงๆของอดีตคนรักด้วย ออกไปข้างนอกดีกว่าปก อายเหรอ ผมนึกว่าคุณจะคิดถึงตอนที่เราอยู่ด้วยกันซะอีก ก็คิดถึง แต่กั้งว่าปกน่าจะทำแผลหน่อยดีกว่า กังสดาลบ่ายเบี่ยงไปเรื่องอื่นแทน แล้วรอยเลือดบนผ้าพันแผล ที่ยังติดในความคิดก็ใช้เป็นข้ออ้างได้ดี เอาสิ พอคิดผมก็ชักจะปวดไปหมดแล้ว คำพูดสองแง่สองง่ามยิ่งทำให้คนตัวเล็กกว่าตั้งหลักไม่ทัน กังสดาลรีบก้าวจากห้องตรงไปยังห้องรับแขกโดยไม่รอที่ปก เขายืนมองซ้ายมองขวา ไม่รู้ว่าอะไรอยู่ที่ไหนจะต้องหันกลับไปมองหน้าเจ้าของเพนท์เฮาส์อีกครั้ง ที่ปกยกกล่องปฐมพยาบาลขึ้นพร้อมกับยิ้มให้เหมือนที่ปกคนเก่า ไม่ถามแล้วจะหาเจอได้ยังไง คุณนี่ยังไม่ใส่ใจอะไรเหมือนเดิมเลย คำตำหนิไม่จริงจังนะถ้าเป็นเมื่อก่อนกังสดาลคงงอนและให้อีกฝ่ายตามง้อ แต่พอเป็นตอนนี้ เขากลับรู้สึกเหมือนโดนน้ำเย็นสาดเข้าหน้าแรงๆจนชาดิก จะทำแผลให้ผมไม่ใช่เหรอ นั่งสิ เหมือนที่ปกจะไม่เห็นสีหน้าของอดีตคนรัก เขาเปิดกล่องปฐมพยาบาลก่อนจะดึงผ้าพันแผลผืนเดิมออก กั้งทำให้ กังสดาลปรับสีหน้าแล้วนั่งลงบรรจงทำแผลให้ มือข้างที่ว่างของที่ปกเกลี่ยลงบนพวงแก้มของอีกฝ่ายมามือ ไม่เจอกันนาน คุณเปลี่ยนไปนะกั้ง ถ้าเป็นเมื่อก่อนคงวีนใส่ผมแล้ว กั้งโตขึ้นนี่ จะให้งองแงเป็นเด็กได้ยังไง ยิ่งปกช่วยกั้งกับลุงไว้ด้วย กั้งก็ไม่ควรทำตัวงี่เง่าใส่ปกอีก ที่ปกมองเสี้ยวหน้าของกังสดาลนิ่งก็จะพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่ทำให้คนฟังใจสะท้าน น่ารักดี กั้งถามเรื่องสัญญาได้ไหม ปกมีเงื่อนไขอะไรบ้างเหรอ ที่ปกใช้มืออีกข้างเกลี่ยผมที่โปรกหน้าของกังสดาลออกเบามือเขาแตะลงบนแก้มนิ่มที่เคยคิดถึงพลางคลี่ยิ้ม ผมให้เงินเข้าไปก้อนหนึ่ง แลกกับการกันตัวคุณไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับคดี หลังจากออกนอกประเทศลุงของคุณก็ต้องวิ่งเต้นเรื่องคดีเอง ส่วนคุณผมจะเป็นคนดูแลกั้งจนกว่าทุกอย่างจะสิ้นสุด หมายถึงคดีของลุงน่ะเหรอ ก็อาจจะเป็นอย่างนั้น กังสดาลทำแผลจนเสร็จเรียบร้อยเขายกมือขึ้นสัมผัสกับมือที่ยังแตะอยู่บนแก้มอย่างโหยหาเอียงคอรับความอ่อนโยนที่ที่ปกยังมีให้เขาไม่เคยเปลี่ยน ผมขอโทษนะปก กังไม่น่าทำแบบนั้นเลย น้ำตาเม็ดโตร่วงลงอย่างสุดกลั้น ปกยกโทษให้กั้งนะ กังไม่เคยรักคนอื่นจริงๆแล้วก็ไปที่ปกอีกนั่นแหละที่ใช้น้ำตาให้คนที่ทิ้งเข้าไป ปลายนิ้วที่ปาดน้ำตาไหลลงไปตามกรอบหน้าช้าๆไม่ต้องร้องไห้ แค่กั้งมาอยู่กับผมก็ดีมากแล้ว สัมผัสอ่อนโยนไล่ลงไปถึงริมฝีปากที่สั่นระริก ไม่เคยมีวันไหนที่ผมไม่คิดถึงคุณเลยกั้ง ปก แต่ที่ปกไม่ได้ทำอะไรมากกว่านั้นเขาลูบผมกังสดาลก่อนจะลุกขึ้นจัดเสื้อผ้าให้เรียบร้อย ทิ้งให้คนใจสั่นมองอย่างสับสนกับการกระทำนั้น คุณพักผ่อนให้หายเครียดก่อน ผมจะกลับไปทำงาน วันนี้คงกลับดึกหน่อย ปกติทำงานดึกทุกวันเลยเหรอ ไม่ทุกวันแต่ก็ส่วนใหญ่ คุณอยู่คนเดียวได้หรือเปล่า ได้สิ แต่ถ้าปกกลับเร็วหน่อยก็ดีนะ เราจะได้คุยกันอีก ไม่ต้องรีบคิดถึงผมหรอก ผมกลับมาหาคุณอยู่แล้วกังสดาล หลังจากที่ที่ปกออกไปจากเพนท์เฮาส์ กังสดาลสำรวจรอบๆอีกครั้ง พยายามจดจำว่าอะไรวางไว้ตรงไหนบ้าง ที่ปกบอกว่าจะกลับดึกๆแปลว่าคงไม่กลับมากินมื้อค่ำด้วย เปิดดูเงินในบัญชีแล้วถอนหายใจ พิพัฒน์มนตรีเหลือแค่เปลือกมาตั้งนานแล้ว ประมาณสามเดือนก่อนหน้าที่กังสดาลจะรู้เรื่องคดีฟอกเงิน ลุงพวัตมาขอยืมเงินหลายแสนไปหมุนกับอะไรสักอย่างที่กั้งเองก็ไม่ได้ใส่ใจ ทุกครั้งลุงจะโอนเงินคืนมาตามวันเวลาที่สัญญาไว้ สามเดือนบ้างห้าเดือนบ้างแต่เรื่องที่เกิดขึ้นมันกระทันหันเกินไปจนเขาลืมเงินก้อนนั้นไปซะสนิทเลย กั้งรู้ว่าลุงกำลังลำบากแต่ถ้าเขาไม่มีเงินติดตัวเลยไม่เท่ากับว่าเขาเกาะที่ปกกินอย่างนั้นเหรอ ลุงกำลังยุ่งกับเรื่องโอนหุ้นเดี๋ยวกั้งค่อยโทรมานะ นั่นเป็นประโยคที่ลุงพูดกับเขาเมื่อหนึ่งชั่วโมงก่อนมีหน้าล่ะ ทนายของที่ปกถึงได้คุยกับลุงอย่างตึงเครียด หิ้วเงินสดไปให้ขนาดนั้นคงอยากมั่นใจว่าลุงจะไม่ตุกติกซึ่งก็สมควรแล้วล่ะ กังสดาลพักเรื่องลุงไว้ก่อนเขาใช้เวลาไปกับการจัดเสื้อผ้าเข้าตู้และพลอยหลับไปสักพัก ตื่นขึ้นมาอีกครั้งก็เห็นแม่บ้านที่ที่ปกส่งมากำลังจัดอาหารให้ เธอบอกว่าปกติไม่ได้มาทุกวันจะมาเฉพาะเวลาที่ที่ปกสั่งเท่านั้น ทั้งที่กังสดาลสามารถสั่งอาหารมากินเองได้ แต่อีกฝ่ายยังส่งคนมาดูแลความเป็นอยู่ของเขา แค่คิดเขาก็รู้สึกดีอย่างบอกไม่ถูก กั้งชินกับการกินข้าวคนเดียวอยู่แล้วเพราะอดีตคู่มั่นจะมากินด้วยเดือนละสองสามครั้ง ส่วนใหญ่เขาก็กินกับพนักงานที่แกลเลอรี่นั่นนะ เอ๊ะ แย่จริง พรุ่งนี้คงต้องขอปกไปจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย ต้องจ่ายเงินเดือนพนักงานด้วยสินะ เงินที่มีไม่มากจะหายไปอีกก้อนใหญ่ที่น่ากังวลที่สุดคือต่อให้ที่ปกจะดูแลเขาดีแค่ไหนแต่กังสดาลก็ไม่อยากอยู่เฉยๆให้ใครเลี้ยง เขายังอยากทำงานที่รักและทำให้ตัวเองมีค่าในสายตาคนอื่น กังสดาลใช้เวลาที่เหลือนั่งวางแผนชีวิตในห้องนอน เขาโทรศัพท์หาพวัตอีกครั้งแต่ก็ติดต่อไม่ได้ ลุงน่าจะวุ่นวายลืมชาร์จแบตอีกแล้วละมั้ง สุดท้ายคนตัวเล็กก็หลับไปหลังจากที่เครียดมาทั้งวัน แม้ใจจริงจะอยากเจอหน้าที่ปกอีกครั้งก่อนจะถึงวันพรุ่งนี้ กังสดาลหลับไปหลายชั่วโมงรู้สึกตัวอีกทีใครบางคนก็มานั่งอยู่ข้างตัวเขาแล้ว ในห้องยังคงมืดแต่เขามองเห็นใบหน้านั้นผ่านแสงไฟของมหานครที่ไม่เคยหลับไหล กลับมาแล้วเหรอปก ที่ปกตอบรับในลำคอ เขาวางมือลงบนแก้มนวลอย่างถนอมก็จะถามเสียงไม่ดังนะ ผมปลุกคุณเหรอ ไม่เป็นไร สัมผัสที่ลูบไล้เบาๆทำให้กั้งรู้สึกแปลกเพราะเขาห่างกับที่ปกไปนานเหลือเกิน สายตาที่มองมาไม่ต่างไปจากที่ปกคนเก่า ทั้งที่อีกฝ่ายยิ้มให้แต่ดวงตาแฝงความรู้สึกที่กั้งไม่เข้าใจจนเผลอยกมือขึ้นแตะลงบนสันกราม มีอะไรเหรอปก หรือว่าลุงทำอะไรให้ปกลำบากใจ ทุกอย่างเรียบร้อยดี ผมก็แค่ไม่เชื่อสายตาตัวเองว่ากั้งจะมาอยู่ตรงนี้ กังสดาเป็นคนผิดเองทั้งหมด เขาหวังเสมอว่าจะได้ชดใช้ที่ครั้งหนึ่งเคยหันหลังให้กับคนที่แสนดีคนนี้ กั้งอยู่กับปกแล้วจริงๆ เขาตอบขณะที่ที่ปกโน้มตัวลงจูบบนหน้าผากมน กังสดาหลับตารับจูบนั้นด้วยความเต็มใจสายตาที่มองดวงหน้าหวานกำลังสื่อความหมายบางอย่างที่เขาเข้าใจดี ที่ปกจูบอีกครั้งบนปลายจมูกพร้อมกับกระซิบว่า ผมอยากกอดกั้ง มันเป็นคำขอร้องที่กังสดาลอยากได้ยินอีกครั้งมากที่สุด อาจเพราะเพิ่งตื่นนอนเลยลืมสถานการณ์ที่เป็นอยู่ไปเสียสนิทใจ กั้งแค่อยากชดเชยและกอบโกยช่วงเวลาที่เสียไปคืนมา ที่ปกและเลียดชิมรสชาติที่เกือบจะลืมไปแล้วทีละนิดจูบของเขาอ้อยอิง ดื่มด่ำกับผิวขาวละเอียดแม้ว่าอีกฝ่ายจะดูเขินอายแต่ก็ปล่อยให้เขาแตะเนื้อต้องตัวได้ตามใจ กั้งคิดถึงปกทุกวัน ประโยคนั้นเหมือนน้ำมันราดลงบนกองไฟ ร่างกายที่ร้อนเผากอดกันแนบแน่น กังสดารู้สึกถึงส่วนแข็งเกร็งที่เสียดสีอยู่ตรงหว่างขาทุกครั้งที่ที่ปกเคลื่อนไหวมันร้อนแรงกว่าเมื่อสี่ปีก่อนมากเหมือนกับต่างฝ่ายต่างรอเวลาที่จะปล่อยให้มันปะทุออกมาจนแทบทนไม่ไหว ชุดนอนของเขาหลุดลุ่ยเผยให้ที่ปกมองเห็นผิวขาวเต็มตา และมันก็เชื้อเชิญให้อีกฝ่ายเข้ามาฉกชิมอย่างสมยอม แล้วก็ตัดฉากทั้งคู่ฟัดกันนัวเนีย เอ็น ซี เลยนะทุกคนก็ไปอ่านกันเอาเองนะครับ เซ็กส์หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานสี่ปีคลุ้มคลั่งเหมือนติดสัตว์ ที่ปกทำมันซ้ำอีกครั้ง กว่าจะปล่อยให้กังสดาลออกจากบทรักถึงใจก็ผ่านไปเป็นชั่วโมง ร่างสูงลุกจากเตียงหลังจากบทรักร้อนแรงสิ้นสุดลงไม่นาน ขณะที่กังสดาลประคองตัวลุกขึ้นนั่ง สิ่งที่เห็นทำให้คนที่เพิ่งสุขสมเปลี่ยนเป็นตกตะลึง กังเห็นรอยแผลเป็นขนาดใหญ่บนหน้าแข้งของที่ปกเต็มตาเป็นครั้งแรก ไม่ต้องเดาเลยว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร แผลนั่น อีกฝ่ายดึงถุงยางชิ้นสุดท้ายออกมามัดและโยนลงถังขยะก่อนจะสวมกางเกงลวกๆหายแล้ว คุณไม่ต้องสนใจหรอก เจ็บมากไหม ผมบอกว่าไม่ต้องสนใจไง น้ำเสียงติ่งหงุดหงิดทำให้กังสดาลกลืนน้ำลายเหนียวหนืดลงคอเพราะนอกจากแผลที่เห็นแล้วท่าทีของที่ปกยังเปลี่ยนเป็นเย็นชา ต่างจากก่อนหน้านี้โดยสิ้นเชิง ลางสังหรณ์บางอย่างผุดขึ้นมาแต่เขาก็ยังพยายามตั้งสติ ไม่คิดในแง่ร้ายทว่าทุกอย่างมันกลับตาลปัตรไปหมด ปกจะไปไหนเหรอ ผมจะกลับห้อง กั้งนึกว่าปกจะนอนด้วยกัน ขนอ่อนตามตัวของกังสดาลลุกชันเมื่อเห็นรอยยิ้มของคนตรงหน้า มันเหมือนที่ปกกำลังยิ้มเยาะให้กับคนโง่คนหนึ่งที่ก้าวตกลงไปในหลุมอันดำมืด น้ำเสียงเย็นชาตอบออกมาโดยไม่สนใจว่าคนฟังจะรู้สึกยังไง ผมชินกับการนอนคนเดียวแล้ว คุณทำงานเสร็จก็พักผ่อนเถอะ ทำงาน ปกหมายความว่ายังไง ริมฝีปากของกังสดาลสั่นระริก เขาไม่ได้ไร้เดียงสาจะไม่รู้ความหมายของประโยคนั้น ภาพที่กังสดาลตัวสั่นพร้อมกับน้ำตาที่ค่อยๆไหลออกมา ทำเอาที่ปกถอนหายใจรักคนหัวเราะ ไม่เอานะ คุณไม่ใช่คนโง่สักหน่อย คงไม่คิดว่าผมจะจ่ายเงินห้าสิบล้านให้คุณมาอยู่บ้านผมเฉยๆหรอกนะ ห้าสิบล้าน ค่าตัวที่นายพวัตขายคุณให้ผมไง เอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่สามนะครับ โอ้กลายเป็นคนชั่วเฉย <laughs> นี่มันคำพูดฉบับคนชั่วนี่หว่า <laughs> เฮ้ยใช่เหรอเอาดีๆ สรุปแก้แค้นใช่ไหม <laughs> อันนี้เป็นการแก้แค้นสินะโอเค โอ้โหไอเราก็นึกว่าแบบเออ ค่อยๆเติมรักกันทีละนิดอันนี้มันแก้แค้นแล้วเนี่ยเข้าข่ายแล้ว <laughs> แต่มันก็ไม่ดีนะแบบนี้เพราะว่ามันจะเป็นผลเสียต่อทั้งคู่เลยแหละเออ แต่ก็ต้องรอดูว่าน่าจะเป็นยังไงต่อไปนะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณได้เขียน somethingblue ด้วยนะครับเข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณได้เขียนกันด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะ สวัสดีครับผม vatanabe ซัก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 ผ้ายัง
ยัง
กินกินกินข้าวยังอาบ
ยัง
อาบอาบอาบน้ำยัง
ยัง
จะจะจะนอนยัง
ยัง
ดูดูดูคลิปยัง
ยัง
กดกดกดไลค์ยัง
ยัง
กดกดกด sub ยัง
ยัง
กดกดกดดิ่งยัง
ยัง
จะจะจะกดยัง
ยัง
เออไม่ต้องกด